สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ใครที่สนใจอยากจะออกตัวรถกระบะแคปในช่วง กลางปีแบบนี้ หรือหารถใช้งานก่อนสิ้นปีอันมีคันนี้มาแนะนำให้ครับ อันขับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว J นะฮะเป็น Smart Cab หรือว่าตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับ เกียร์กระปุกนะฮะคันนี้จะเป็นตัวปี สิบหก ครับ สีขาวเดิมโรงงาน ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอนอ่ะรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับ คิ้วฝากระโปรงก็จะเป็นตัวสีดำด้าน แล้วก็โลโก้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะกันชนหน้าทำสีเดียวกับตัวรถแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำด้าน หน้าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างตัวสีดำด้านเนี่ยจะเริ่มตอนเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งจะมีเป็นตัวปี สิบห้า แล้วก็จะมีเป็นตัวปี สิบหก จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวปี สิบแปด ปี สิบเก้า จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม และก็กันชนหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะฮะ อันนี้คือในเรื่องตัวความแตกต่างนะครับ เผื่อใครที่ไม่เคยเห็น เผื่อใครที่ไม่ทราบ เผื่อใครที่ไม่รู้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆในการเปลี่ยนแปลงระหว่างตัวรถหนึ่งรุ่นในการข้ามปี ข้ามปีและข้ามปีนะครับ ต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยอันโอ้โหมีแต่รถหน้าซ้ำมีแต่รถหน้าเดิม มีแต่รถแบรนด์เดิมๆแน่นอนครับพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดถามในเรื่องตัวการใช้งาน อันวัดเลยนะฮะ อันเอานิสสันนาวาร่าอันเอาโตโยต้าอันเอาอีซูนะครับพี่ๆทุกท่านครับ ส่วนหนึ่งจะมีการเลือกโตโยต้า เป็นจำนวนมาก เพราะว่าอย่างในเรื่องของพวกแบบอย่างการใช้งานนะฮะพี่ๆจะมองว่าตัวรถในแบรนด์โตโยต้าเนี่ยมันจะเป็นหลักส่วนใหญ่ซะมากกว่า เพราะนั้นตรงนี้เราก็จะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโตโยต้าเป็นตัวรถแบรนด์หลักจริงๆ และน่าใช้จริงๆนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวสำหรับก่อนออกจากร้านนะครับ อันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะเครื่องเดิมๆนะครับมี warranty ร้านให้นั่นคือการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์ หก เดือน หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นในสไตล์ของรถกระบะแคปตัวเตี้ยหรือว่าตัวตอนเดียวครับพวกนี้ถ้าเกิดเรามองกันในอีกก้ำกึ่งหนึ่งก็คือเราจะใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้นะฮะคานบนคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดและก็ในอีกอย่างหนึ่งฮะ กำลังอัด ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆรถปีสิบหกถ้าเกิดเราไล่กันตามอายุตามปีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเท่ากับว่าอายุตัวรถหกปีด้วยกันหกปีหลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นตัวรถเก่าแต่จริงๆไม่เก่าเลยนะฮะยังเป็นตัวรถใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นวัดอะไรวัดได้วัดราคากันดีกว่าวัดสภาพตัวรถกันดีกว่านะฮะเพราะว่าอย่างแบบนี้เนี่ยอันเปิดให้ดูแบบชัวร์ๆอันเปิดให้ดูแบบชัดเจนไม่มีการหมกเม็ดไม่มีการปิดตรงนั้นปิดบังตรงนู้นปิดบังตรงนี้อะไรอย่างพวกนี้ไม่มีแน่นอน เอ บี เอส มีมาให้นะครับ คราวนี้เนี่ยอันจะพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง คันนี้ว่าคันนี้ถือว่าเป็นแคปอีกคันหนึ่งที่ไมล์น้อยนะฮะค่อนข้างที่จะน้อย เก้าหมื่น โลเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่เนี่ยรถหกปีเนี่ยมันจะเริ่มอยู่ประมาณแสนต้นๆเนี่ยมีไหมมีนะครับแต่พวกนั้นเนี่ยมันน่าจะอยู่กับในอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวเอาค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเราคันนี้ก่อนคันนี้ เก้าหมื่น โลนะฮะส่วนของตัวสีด้านข้าง สวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะแม็กอันใส่เป็นตัวเวลแกซี่สปอร์ตอาร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งรัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะข้างหน้านี่ก็ประมาณสามนิ้วสอดนะครับจัดทรงแล้วเป็นที่เรียบร้อยกำลังสวยไม่เตี้ยเกินไปไม่หย่อนเกินไปไม่ต่ำจนเกินไปแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะทำเป็นแบบมีตัวอย่างแบบอื่น อยากจะทำเพิ่มเติมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันหน้างานอีกทีหนึ่งนะฮะไฟเลี้ยวแก้มข้างโลโก้ Hilux เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้ภาษีหกหกเลยเรียบร้อยใช้งานกันยาวๆไม่ต้องไปต่อภาษีทำอะไรพวกนี้อย่างเพิ่มเติมนะครับ เสาค้ำเอคู่หน้านะฮะพวกนี้เหมือนเดิมนะฮะแคปก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการดูตัวรถแคปไปหลายรุ่นแล้วใช่ไหมครับมันก็จะมีในเรื่องของตัว trick ในการดูถ้าเกิดเราไล่มาตั้งแต่ตัว body ด้านหน้าแผงหลังเครื่องยนต์นะครับมันก็ต้องขึ้นมาเป็นตัวพวกแบบอย่างเสาค้ำ A พวกนี้นะครับคราวนี้เนี่ยอันจะให้ดูตัวซ่องใน ชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาจริงๆอย่างตัวเสาค้ำกลางเนี่ยมีไหมมันก็จะเป็นเสาค้ำที่มันสามารถเปิดได้แบบนี้คือเป็นส่วนหนึ่งสำหรับตัวรถกระบะแคปไปเลยนะครับสามารถเปิดได้เก้าสิบองศานะฮะตรงนี้เนี่ยเราจะดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คครับสามารถแกะตัวยางขอบประตูออกมาดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่อันกำลังทำอยู่ณตอนนี้ได้ทันทีนะครับเพื่อที่ว่าเราจะดูเปรียบเปยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาตัวรอยเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนและต้องไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเม็ดที่เราไล่มาจากด้านบนหรือว่าตัวเม็ดที่เราไล่มาจากทางด้านล่างรวมถึงตัวน็อตซ่องในข้างประตูนะครับ ก็ต้องไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะเพราะนั้นในเรื่องตัวการโดยสารเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้งานไปในครอบครัวเองก็ดีหรือว่าจะใช้เป็นตัวรถวิ่งร่วมเองก็ดีมันก้ำกึ่งกันแบบนี้นะครับหรือว่าเราจะพูดในอีกแบบนึงก็คือเป็นตัวรถงานหลายหน้าเอาแบบนี้ดีกว่าพูดง่ายๆนะอันบอกว่าเป็นตัวงดเป็นตัวรถงานหลายหน้าดีกว่านะครับแล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวตู้ความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบ อันนี้จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยหลายๆท่านอาจจะมีการสอบถามว่าเฮ้ยภายในตู้ของพวกแบบอย่างรถกระบะแคปเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับภายในตู้คันนี้แล้วก็ตัวล้อหลังนะครับใส่กล่องโหลดไว้สองนิ้วนะฮะแล้วก็จัดทรงใส่แม็กใส่ยางให้กับผู้ลูกค้าใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยงามนะฮะไม่เคยให้ล้อกระทะธรรมดาออกไปไม่เคยใส่ล้อกระทะธรรมดาให้ไปนะครับสมศักดิ์ศรีแน่นอนถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะฮะ ต่อมาครับตัวฝาท้าย ตัวเปิดฝาท้ายของแคปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดตอนเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นตัวล็อกที่ดึงแบบนี้นะครับด้านท้ายเนี่ยของตัวตู้นะฮะก็จะมีเป็นตัวเส้นกันซ้อนแสงไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงนะครับตัวฝาท้ายเดิมรถไม่เคยได้มีการโดนชนท้ายนะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับถ้าเกิดอย่างตอนเดียวเราจะเห็นตัวตู้ด้านในกันมาเยอะแล้วนะฮะแต่ยังไม่เคยได้ดูพวกแบบอย่างตัวตู้แคปเยอะมากกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวด้านในเนี่ยถือว่าความแตกต่างมีด้วยกันเยอะไหมถือว่าไม่ได้เยอะมากนัก นะฮะมันก็จะเป็นตัวไม้อัดนะครับซ้ายขวาแล้วก็ตรงหัวเก๋งสามเหลี่ยมคางหมูนะฮะมีให้ครบเลยโอ้โหตู้ใหม่มากนะครับเพราะนั้นในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยคือเราไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วแต่สมมุตินะว่าอย่างพวกแบบเราวิ่งพวกแบบแก๊งพัสดุเนี่ยหรือว่าพวกแบบอย่างขนส่งด่วนมันไม่ใช่แค่กำหนดแค่ว่าเป็นตัวตอนเดียวอย่างเดียวถูกต้องใช่ไหมครับแคปก็สามารถวิ่งได้และคราวนี้เนี่ยตัวรถที่มันเป็นตัวปีสิบหกแบบนี้ก็คือมันเป็นตัวรถปีใหม่แล้วก็เป็นสีขาวแบบนี้สีเราก็ไม่ต้องกังวลอายุตัวรถเราก็ไม่ต้องกังวลตู้ก็มีแล้วแม็กก็มีแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเพราะในตรงนี้ถือว่ามันครบถ้วนในเรื่องตัวการใช้งานเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอ่ะอันจะสรุปให้ฟังกันอีกทีนึงว่า สิ่งหนึ่งที่วัยรุ่นอยากได้กันคืออะไรเดี๋ยวอันจัดให้แต่เดี๋ยวรอไปฟังท้ายคลิปกันอีกทีหนึ่งก่อนหน้านั้นเข้าดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเราเข้ามาต่อด้านในกันบ้างนะฮะสำหรับภายในนะครับคอนโซลหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้สามใบนะครับเก๊ะเก็บของด้านบนแต่ตัวกล่อง cool box ยังไม่มีมาให้นะครับก็จะเป็นตัวเก๊ะแบบธรรมดาแล้วก็เก๊ะใส่ของด้านล่างหนังสือคู่มือในการใช้งานอันนี้ยังมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดถามหาในเรื่องตัว book service เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีติดรถมาจริงๆเขาอาจจะมีการซ่อมนอกศูนย์หรือว่าอะไรอย่างพวกนี้ใช่ไหมครับแต่มันก็สามารถเช็คในเรื่องตัวประวัติอะไรของตัวรถได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลขคัสซีมันมีนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ connect กับบลูทูธได้อันนี้ถือว่าดีครับเครื่องเล่นแล้วก็ในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยกับตัวระบบเบรกอันนี้กันถือว่าโตโยต้าค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ และก็ตัวแอร์ครับเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคันนึงแอร์เย็นมากนะไม่ใช่ว่าแอร์ไม่เย็นนะฮะแอร์มันแรงมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเลยปรับลงมาเบานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะเข้าตัวไมค์อู้อี้อู้อี้นะครับแล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed อ่านี่เป็นอีกหนึ่งจุด แล้วก็สำหรับตัว J เนี่ย Eco Mode กับ Power Mode คือยังไม่ไม่ได้มีการใส่มาให้ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่วางแก้วน้ำธรรมดาแบบอย่างนี้นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดถามว่าอย่าง Eco Mode กับ Power Mode ไม่มีมาเนี่ยมันสามารถใส่เพิ่มเติมได้ไหมสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่อันจะมีทำคลิปวิดีโออยู่ครั้งหนึ่ง เป็นตัวแคปแบบนี้แหละนะฮะแต่ว่าเป็นสีบรอนซ์นะครับไม่นานนี้หรอกลองเข้าไปดูเพิ่มเติมกันหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ได้ อันแกะตรงนี้ออกหมดเลยไอตัวพลาสติกที่หุ้มฐานเกียร์เนี่ยนะฮะอันนั้นออกหมดยกยวงเลย นะฮะซึ่งมันจะเห็นว่าด้านใต้เนี่ยมันเป็นอะไรบ้างแต่เบรกมือยังไว้แบบนี้นะครับแต่เราจะเห็นด้านใต้เบรกมือหรือว่าตัวเส้นเบรกมือว่ามันเป็นยังไงบ้างหรือว่าสำหรับตัวแผงคอนโซลตรงนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างลองเข้าไปดูในคลิปนั้นดูได้นะครับเพราะว่าในกรณีที่เราอยากจะใส่เป็น Eco Mode กับ Power Mode เพิ่มเติมเนี่ยคือมันจะเป็นตัวปลั๊กเสียบตรงรุ่นเลยไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นสามารถเสียบใช้งานตรงรุ่นได้เลย และตัวกงตัวกล่องระบบไฟทุกอย่างอะไรพวกนี้เราก็มาเช็คกันหลังจากติดตั้งเสร็จกันอีกทีหนึ่ง เพราะนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับและอุปกรณ์ทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ถือว่ามีการรองรับสำหรับตัวโตโยต้าดีนะครับ กุญแจฮะก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับสำรองก็จะเป็นตัวแบบธรรมดาหนึ่งอันแล้วก็ไฟหน้าสามารถปรับได้ห้าระดับนะฮะกระจกก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับแล้วก็ตัวเบาะผ้า ห้าสิบต่อห้าสิบ นะฮะเป็นผ้าสีดำเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างตัวโฉมนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเกรดรุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่อันสามารถทำทดแทนกับตัวรถที่มันขาดหายไปเราสามารถมาเติมแต่งเราสามารถมาเพิ่มเติมแต่สำหรับอย่างตัวภายในเนี่ยถ้าเกิดได้อยู่มาประมาณนี้อันถือว่าโอเคแล้วแต่ด้านนอกมันอาจจะติดอยู่อย่างหนึ่งนะคะแล้วเป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถยอมได้แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่น โลจบเลยนะฮะไฟอ่านแผนที่ตัวไฟเพดานช่องเก็บแว่นตาที่บังแดดนะครับกระจกแต่งหน้าจะอยู่ฝั่งคนขับ กระจกแต่งหน้าคือยังไม่ได้มีการใส่มาให้นะฮะแล้วก็สำหรับในเรื่องตัวพื้นที่กว้างขวางก็เป็นในสไตล์รถแคปหลายๆคันที่เราได้ดูกันไปก่อนหน้านี้นะครับจะให้มันเทียบเท่าหรือว่าไปใหญ่กับพวกแบบสี่ประตูอะไรอย่างพวกนั้นมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับอย่างตัวรถกระบะแคปที่อ่านเอามาแนะนำให้ดูภายในคลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นงานหลายหน้าซึ่งเราสามารถวิ่งคอกก็ได้เราสามารถวิ่งใส่ตู้ก็ได้และสามารถ สร้างอาชีพให้กับตัวเราเองได้ นี่แหละครับคือจุดหลักๆเลยที่เราถึงได้มีรถแคปใส่ตู้ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกกัน เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถครับแล้วบอกราคาสำหรับนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับรถกระบะแคปตัวเตี้ยพร้อมใช้งานในเชิงพาณิชย์คันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับพี่ๆท่านใด เอฟ ซี ท่านใดก็ตามที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ พร้อมให้คำแนะนำพร้อมให้บริการไม่ว่าคุณจะสะดวกที่จะจัดไฟแนนซ์หรือว่าคุณที่จะสะดวกที่จะซื้อสดก็ตามหรือมีรถรุ่นเก่าเข้ามาเทิร์นเป็นตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยคันนี้ก็ตามเองนะครับเพราะนั้นสำหรับในส่วนของตัวราคาเนี่ยคันนี้อาจจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีครับใช้เงินออกรถ หกพัน บาทจบเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วส่วนสำหรับตัวล้อแม็กใส่ตรงใส่ตู้อะไรอย่างพวกนี้ทุกอย่างยังได้เหมือนเดิมทั้งหมดที่เหลือถ้าเกิดอย่างสมมุติในอีกหนึ่งกรณีในเรื่องของตัวการแปลงหน้าตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจหรือว่าอยากจะมีการแปลงหน้าด้วยเรามาคุยกันหน้าร้านเพิ่มเติมหลังจากนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ